ต้องติดตาม
ชมพูมาก
I love you
เดือดแน่ค่ะ
แซ่บแน่นอน
พลาดไม่ได้
GAP The Series ทฤษฎีสีชมพู
สวัสดีค่ะ ฟรีนโซโรชานะคะ
สวัสดีค่ะรีเบคก้า อาร์มสตรองนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อไอรีนอุรัสยาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเนยนันนิชาค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเอค่ะ พรชนกค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะจ้าจ๋าจินจุธาค่ะ
ก็เซ็กซี่เนาะเป็นเซ็กซี่ป้าวันนี้
เอ้า เป็นพี่สาวแซ่บปะเนาะ
เออเป็นพี่สาวแซ่บปะเนาะ สนุกไหมคะวันนี้
สนุกค่ะ แต่ก็ก็อย่างที่บอกพี่ๆบอกอะไรอย่างงี้ว่าอยากเอ่อมีท่าโพสที่หลากหลายกว่านี้ แต่ว่าวันนี้เจ็บเท้าก็เลยทำได้แค่นั่งลง
ไม่เป็นไรสวยเมื่อกี้สวยมากอยู่เลยใช่ไหมคะ อยู่เลย <laughs> ใช่แล้วก็เออเป็นสวยแล้วจ้า แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มาถ่าย
ใช่ค่ะ
group shot แบบเออแก๊ปยูริหกคนใช่ไหมคะ ก็นี่ก็ตื่นเต้นทุกคนก็ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ ทุกคนตื่นเต้นที่เรามาก็มารวมตัวกัน แล้วก็เรามา compose ท่าอะไร
วันนี้เป็นไงมีหน้ามาด้วย
กลับมาเป็นน้องม่อนเนาะ
อ่ารำลึกความหลัง
ใช่ น่ารักกระเป๋า
จ้า
ไม่ใช่คำตอบ
วันนี้ก็ดีค่ะเป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายแบบแบบรวมกันหกคนแล้วก็เป็นครั้งแรกของหนูที่ได้ถ่ายแบบแบบจริงจังด้วย พี่เนยว่าไง
ใช่ก็ตื่นเต้นมากตอนแรกก็ก็กังวลแบบอืมนิดนึงอะค่ะ
หนาวค่ะ
เอาจริงๆก็ตื่นตื่นเต้น เพราะว่าอันนี้ก็เป็นถ่ายแบบคู่เราเองด้วยครั้งแรกแล้วก็
ใช่ อ่ะครั้งแรกครั้งแรกเหมือนกัน
แบบครั้งแรกที่มาถ่ายกับแคส
อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ที่ถ่ายนิตยสาร
ใช่เหมือนกันค่ะ
แบบ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ถ่าย group shot กับ
ใช่
นักแสดง
นักแสดงแก๊ปทุกคน
ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นเอ่อซีรีส์หญิงหญิงเรื่องแรกๆนะคะ ในไทยที่จะแบบว่าเปิดกว้าง
เปิดกว้าง
เกี่ยวกับ
แอล จี บี ที คิว
ยับอ่ะ
ให้ people be more um open minded
ใช่ใช่ประมาณนั้นเออในเรื่อง gap ตรงเนี้ยค่ะ ก็จะมีระยะห่างทั้งเรื่องชนชั้น
อ่าฮะ
เอ่อสถานะแล้วก็ฐานะอายุด้วยใช่ไหมคะ
แล้วมันจะเห็นในตัวของขุนสามกับน้องม่อนเลยเพราะว่าอายุก็แตกต่างพอสมควรอยู่แล้วก็ฐานะก็แตกต่างเหมือนกัน
อ่า ใช่ ค่ะ อ่า
แต่นั่นไม่ใช่ factor ใหญ่เลย เพราะว่าเพราะว่าอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวมีหลาย factor เพราะว่ามีปมเยอะมากๆในในซีรีส์นะคะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนแล้วก็ครอบครัวด้วยก็เข้ามาเกี่ยวโยงกันหมดเลยใช่ค่ะ
อ่าฮะ ใช่
คือนิยามของคำว่า Gap the Series น่าจะหมายถึงแบบระยะห่างระยะแบบห่างระหว่างแบบช่วงชั้นวรรณะอายุอะไรแบบเนี้ยค่ะ
วันนะเลย
ช่วงขอโทษได้ไหมล่ะ
อ่ะ gap ตามตามตัวมันก็แบบว่าแบบระยะห่างอะไรอย่างเงี้ยก็คือ คือจากในในบทมันก็มันก็เห็นได้ชัดว่าเออมันมีทั้งหลาย ๆ อย่างที่มันต่างกัน แต่ว่ามันจะแบบจูนให้เข้ากันยังไง ก็ต้องไปติดตามในซีรีส์ค่ะ
ตอบเหมือนคู่แรกค่ะ
แต่ว่าจริง ๆ แล้วคู่แรกเขาก็ตอบแบบละเอียดเลยอะค่ะก็
ใช่ คือ
มันต่างเขาเรียก
มัน ตามตามชื่อของมันอยู่แล้ว
คือเอาง่ายๆว่าแบบอืมคนเราค่ะถึงแม้จะต่างกันก็สามารถรักกันได้เนาะทฤษฎีสีชมพูค่ะ
ใช่
ก็ทั้งระยะทางหรือจะเป็นเรื่องของอายุ
อายุ
หรือจะเป็นเรื่องของครอบครัว
เพศ
ก็สามารถรักกันได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องติดตาม
อ่า
เขาว่าเขาว่าชมพูมาก
จริงเหรอวะ
ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
อ้าว ช็อต feel เลย
ช็อตไม่
เออ
หนูว่าหรือใคร
อ่ะหนูหนูก็ได้หนูก็ได้อ่ะ
I love you
เอาเวดีละแล้วถ้าอันนี้ก็คือ อันนี้คือพูดไปแล้วเหรอ
อ๋อไม่พูดก็ได้อ่ะเดือดแน่ค่ะ
โอ้หนูเหรอ เอาไม่ใช่แบบพี่โอเอกเหรอ
ได้ได้แล้วแต่เอออ่ะ
อ่ะ งั้นหนูก่อนก็ได้ แซบแน่นอน
เลิศนะ หนูหนูส่งมาให้เพื่อนด้วยลูกเออ
พลาดไม่ได้
อ่า
คิดกันได้ไง
แก อะไรอ่ะช็อต ช็อตไม่เวอร์
เตรียมก่อนเตรียมก่อน GAP The Series
อ่ะหนึ่งสองสาม
GAP The Series โอเค
GAP The Series
อ่ะ
one two three GAP
GAP The Series
นี่คือเตรียมเลยนะ
แป๊บนึงเรามาด้วยกันเปล่าวะเออ
อะไรนะ GAP The Series ทฤษฎีสีชมพูโอเคโอเค
GAP The Series ทฤษฎีสีชมพู